เตะ ยุบ ยืด ยุบ เตะ ยุบ ยืด ยุบ เตะ ยุบ จีบเข้า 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 เตะซ้าย เตะขวาให้เอาออกค่ะ สะบัดออกตั้งวง เข้า ต่อไปค่ะ ไป ออก นี่น้อย นี่น้อย นี่เข้า ทับทิมเข้า น้อย นี่ออก นี่น้อย นี่น้อย นี่เข้า ไป น้อย นี่น้อย นี่ยา เพลินเธอมาเยอะ โอ้ย ผู้เชียร์เชียร์เต็มที่เลยฮะ ไม่ ฝันเออ เก่งมาก ไป แดนนี้ คู่แรกให้เปิดออกเยอะๆ คู่แรกให้บานออกเยอะๆ ไป ไป สู่เขา เอียงไหน อย่าเบา ขวัญเจ้าจะตรง หมอกนำข้านำเพื่อนดีๆ นะ ย่างช้าๆ ช้าๆ เพลินแบไปฟ้า เบาไป ไป ไหลตาประทินกลิ่นหอม หอมเอียงไหน ไป อมพยอมเอียงขวา เหล่าข้าน้อยแต่งเอียงซ้าย ลายพวงเอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวา แล้วก็รวย เตรียมนะคะ ย่าง เตะ ยุบ ยืด ยุบ เตะ ยุบ หนึ่งชุดไป ขึ้นเสียบค่ะ ไป น้อย นี่น้อย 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 ไป ไป ขึ้นเสียบค่ะ ไป นั่นแหละ เก่งมากเลย พร้อมกันนะคะลูก นั่นแหละ ไป สุดยอดเลย ไป ลง ลงแล้วค่ะลูก ไป ลง นี่น้อย นี่น้อย น้อย นี่น้อย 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 มือทุกคนค่ะ มือไม่ได้อยู่เฉยๆ นะ รำไปเลย เพื่อนยังไม่ขึ้น ดนตรียังไม่จบก็รำค่ะลูก โอเคค่ะ